สวัสดีค่ะชุดเดิมเลยนะ
สวัสดีค่ะ
เอาแหมแล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาดู React อะไรนะ Close Friend โคตรแฟน
อืม
นะคะ ตอนเป็นเพื่อน
เป็นได้แค่เพื่อน
อ๋อโอเค
อืม
สายตาสั้น
เดี๋ยวก็มา
โอเคนะคะ เพราะว่าที่เราอยากจะมาดูจาเฟิร์สอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าคิดถึงแหละ คิดถึงไหม
อืม
คิดถึ
คิดถึงจาเฟิร์สเนาะ
ง
เฮ้ย ทุกคนเหมือนเฟิร์สจะมีซีรีส์ใหม่ว่ะ เพราะว่าวันนั้นที่เราดูไลฟ์นะ แล้วทีนี้เหมือนน้องกำลังจะพูดขึ้นมา แล้วทีนี้น้องก็ว่าไม่พูดอะไรประมาณเนี้ย น่าจะแบบมีซีรีส์ใหม่มั้ง ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า เราก็รอติดตามอยู่ดีนะคะ
คู่กับจามั้ง
จะดีมากเลยนะถ้าคู่กับใจอีกอะ
อืม
เราอยากดูนะ คู่นี้ ไปเราไปดูกันเลยเนาะ เฮ้ย ลืมบอกแท็ก แท็ก มันไม่ใช่เรื่องต่อเรื่องอะไรเลยนะ
เออ
ฉันบอกแกก่อนเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องต่อมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยมันเป็นมินิ
อย่าปะติดปะต่อนะ
โอเคเรื่องสั้น
ใช่ มินิเรื่องสั้นๆ
มันเป็นตอน
มันเป็นตอนตอนเดียวจบเลย
ตอนเออ ใช่
แม้ซึ่งก็ไม่ได้มาแบบเชื่อมโยงกับอะไรทั้งนั้นฉะนั้นแล้ว
อ่า
ๆให้จบตั้งแต่ตอนนู้นไปแล้วโอเค
ไม่ต้อง ใช่ โอเคนะ
จะพยายาม
มีการบอกแตกเลยด้วย
กลัวกูไปด่าใครอีกอะ
กลัวมันแบบมันคนละเรื่องไง
เออเดี๋ยวเอาไปรวมกัน
เออ
เพิ่งเป็นแฟนอันนั้นจบบริบูรณ์อันนี้ทำไมมันอันนี้กันนี่
อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้อีกแล้วเอ๋เหรอ โคตรแฟน มาถึงก็รอละ ชมก่อนเลยได้ไหม
ได้
เออ
คิดถึงเนาะ
ดูดิ
มีคนเอามาทิ้งไว้เหรอ
อุ้ย
ไปอยู่ด้วยกันนะ
อ๋อจริงจริงๆแล้วน้องเป็นแมว
อืม
เฟิร์สก็คืออยู่ในร่างแมวนั่นเอง จริงเหรอ น้องแงว
เรียกหมูจุ่มแล้วกัน
หมูจุ่มโอเค อยากกินเลยเนี่ย
น่ากินจ้ะ
เจ้าหมูจุ่ม
นั่นไง
ไปอยู่เป็นเพื่อนกันนะ
ไง
ไง
อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำให้น้องแมวอาบน้ำให้หมูจุ่ม
เออจุ๋ม
นี่ไงหมูจุ่มจริงๆด้วย
กินข้าวกับแมว
เออกินข้าวกับแมว
ไอ้หมูจุ่ม
อืม
ข้าวตัวเองก็มี
อืม อุ๊ย
ยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ย
มันน่าเบื่อไอ้น่ะ
น้องหมูจุ่มน่ารักอ่ะ
เออ
จะแย่งแล้วนะ
จะแย่งแล้วนะ
หมูจุ่ม
ไอ้หมูจุ่ม
คุณ ผมขอโทษ
คุณ
อุ้ย
คุณ
หมูจุ่มน่ารักอ่ะขี้อ้อนอ่ะ
น่ารักอ่ะ
หมูจุ่ม
อุ้ย
อุ้ยหมูจุ่ม
แกทำไม
หมูจุ่ม
อุ้ย
แกเป็นอะไรเนี่ย หรือว่า ต้องไปทำหมัน
อย่าทำน้อง
อือหือ ตัวแกอย่างเหม็นเลย
อาบน้ำอีกแล้วเหรอ
มีแต่กินกับข้าว
จะอุ้มหมูจุ่มไปอีกแล้ว
อันนี้ไป
ไปไหนอ่ะ พาผมไปเที่ยวเหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
จู
นั่นไง
ม
ผมหนาว ผมหนาว
ไอ้หมูจุ่มลงก่อนลงมานี่
น่ารักเชียว
นิ่งๆนะบ้า
กูอยากเป็นหมูจุ่มอ่ะ
เออ น่ารักอ่ะ
อย่า แกเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย
น่ารัก
เฮ้ย
หมูจุ่ม
หมูจุ่ม อุ้ย
อุ้ยเสื้อ
น่ารัก
น่ารักเนาะไข่ดาวด้วย
เออ
ผมกลัวเสียงดังอ่ะ
โอ้
เสร็จแล้ว เล่นเอาซะเหนื่อยเลยเว้ย
หมูจุ่มตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> มันก็ต้องเหนื่อยหน่อย ขี้อ่อน
นอนกับเจ้าของ
อืม เออ
อุ้ย
คิดถึงเนาะ
อืม เป็นหมูจุ่มก็ได้
โอ้ย
ถ่ายรูปกับหมูจุ่มเหรอ
อืม อิจฉาหมูจุ่มอ่ะ
น่ารักอ่ะอุ้ยใส่เสื้อไข่ดาวแล้วนะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่านี่จะ8 โมงอยู่แล้วอ่ะ แล้วนี่คุณไม่มีนัดไปไหนหรอ
เฮ้ย มีประชุมนี่หว่า
หมูจุ่มไปด้วยไหม
เอาหมูจุ่มไปประชุมหรือเปล่า
เอาหมูจุ่มไปไหม
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบแก้และส่งให้บ่ายนี้เลยนะครับ
อ๋อประชุมออนไลน์
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
โอเค
Work from home อ๋อโอเคโอเคลืมไปว่าอยู่ work from home
โควิดอะเนาะ
อืม
อืม
น้องแมวน่ารักจังเลยค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
อืม
ชื่อหมูจุ่มครับ
ฮะ
ชื่อเนยค่ะ
หมูนุ่ม
หมูจุ่มครับ
ไม่พอใจ
คุณ ผมหิวข้าวแล้วอ่ะ
เอ้ย
อืม
น้องหิว
ใคร
ทำไมอยู่ในกล่อง ออกมาเล่นกันไหม
ตัวเองอะ
เฮ้ย หมูจุ่มลงไป ขอโทษทีนะครับพอดีว่าผมลืมให้ข้าวเขาอะเขาเลยขึ้นมากวน นั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
น้องแมวงอนแล้ว
อืม แมวงอน
หมูจุ่ม
เนี่ย ถ้างอหมูจุ่มเลยเนี่ย
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวให้กินอาหารเปียกสุดพรีเมียม
โอ้โห
อาหารเปียกสุดพรีเมียมเหรอ อาหารเปียกสุดพรีเมียม
อะไรวะ
ยิ่งกว่าหมูจุ่มอีกอะ
ขอรอดูเลยอะไรคืออะไร
โอ้ น่ากินจังเลยอะคุณผมขอหน่อยนะ
เฮ้ย หมูจุ่มใจเย็น
โหมันน่ากินอะคุณผมขอหน่อยผมหิว
หกไงหกอีกอะ
ๆจุ่ม
นั่น ว่า
ไอหมูจุ่มติดหน้าแกหมดแล้วเนี่ยเหม็นแล้วเนี่ย
เยอะนะเราเมีย น่ารักเล่นกับแมว
เฮ้ยแกน่ารักอ่ะเออ อืม
อ่ะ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 
เอายังไม่หายงอนอีกหมูจุ่มอ่ะ
ไม่ได้กินไง
เดี๋ยวไปซื้อขนมแมวเลียให้ก็ได้
ซื้อนมแมวด้วย
ขนมแมวเลียว
เอ๊ะ
โอ้ย
มีแต่หมูจุ่มนะที่ทำได้เนี่ย
อืม
อืม
แต่ต้องทำงานให้เสร็จก่อนนะ
หมูจุ่มนี่มันขี้อ้อนเลยรักเจ้าของจริง
อืม
ๆเฮ้ย
รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย
อืมน่ารัก
น่ารักที่สุดเลย
เอ้ยไม่ต้องบอก
เขาบอกใครวะเนี่ย
อุ้ย
เขินอะ
เนาะ
เฝ้าแอบมองสายตาของเธอคู่นั้น มันนานแล้ว ยังไม่มีวี่แววที่ตาคู่นั้น จะมองฉัน
โอ้ย น่ารักเนาะ
มารู้ดีว่าใจเธอชอบแบบไหน
น้องเหงาน้องอยากเล่น
ก็ทำแต่งาน
มันก็ไม่อาจพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์
มันมาเล่นกับน้องเลย
เพราะว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันและนี่คือใจความสำคัญไม่อาจล้ำเส้นไปกว่านี้อีกแล้วไม่อยากจะเสียเธอไปด้วยคำพูดฉันคำไม่กี่คำอาจ
ค่อยออกไปซื้อพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
วันนี้มันเหนื่อยอ่ะ
อ่ะ น้องจะกินอะไรล่ะ
ฮัลโหล ว่าไงวี เนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จเลยเนี่ย ร้านกาแฟข้างหน้าเหรอ
เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ไหนบอกว่าเหนื่อยแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวออกไป
เออ
บอกว่าเหนื่อย
ทีนี้ทำไมออกไปได้
เดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บนะ
ไปไหนอะคุณ
เออ
ซื้อขนมเหรอ
น้องจะกินอะไร
รีบไปรีบกลับนะคุณ ผมคิด
อ๋อ
อืม หมูจุ่มหนีออกบ้านเลย
เออ
อืม ไม่ต้องมาตามหานะข้าวยังไม่ได้กินดูดิ
อืม
อ่า
นั่น
อร่อยดีวันนี้เนาะ
เจ็บเลย
คุณกลับมาแล้วเหรอ
เจ็บเลย
หมูจุ่ม
โอ้
โอ้ยตัวจริงน่ารักจัง
เฮ้ยวีลองโดนมันกัดนะ มันไม่คุยกับคนแปลกหน้า
หมูจุ่มไม่ทำอะไรพี่วีหรอกเนาะ พี่ซิน
อุ๊ย
คุณเป็นอะไรเปล่าอ่ะให้ผมดูหน่อยนะ ให้ผมดูหน่อย
หมูจุ่ม
ให้ผมดูหน่อย
หมูจุ่ม
อุ๊ยผลักน้อง
คุณทำแบบนี้กับผมทำไมอ่ะ ผมทำอะไรผิดอ่ะ
ขอโทษนะ หมูจุ่มมันถูกเจ้าของเก่าทิ้งมา
อืม
มันเลยไม่คุ้นกับคนแปลกหน้า เดี๋ยววีไปทำแผลก่อน
บอกว่าทำไมแมวไม่ค่อยชอบผู้หญิง
สงสาร จุ่มเออ เป็นฉันฉันจะขวนหน้า นี่แอบพูดแล้วนะ
จะขวนหน้าเลยเหรอ
เออ
ห่วงใช่ไหม
หวงไม่ได้
ห่วงเจ้าของอะเนาะ
เออหวงเจ้าของ
วีผิดเองละค่ะ พี่ซินเตือนวีแล้ว
หมูจุ่มฉีดวัคซีนแล้ว แต่เดี๋ยววีไปหาหมออีกทีดีกว่า
ฉีดหรือยัง
ฉีดแล้ว
โอเคกี่เข็มแล้ว
สามละ
ขอโทษค่ะ
วีเป็นหวัดเหรอ
แพ้บอก
อืม
เออแพ้เนี่ย
วีน่าจะ แพ้ขนแมวอะค่ะ
โอ
นั่นไง
้
ไอหมูจุ่ม
เอาน้องไป เก็บแล้วเหรอ
ไปไกลเลย
อุ้ย
ไปนู่น
สงสารน้อง
โอ้ย
โอ้
จะร้องนะเนี่ยไล่อย่างเงี้ย
น้องข้าวก็ไม่ได้กินแล้วก็ไล่เราตลอด
แต่ว่า วีมียาแก้แพ้นะคะ
เออ เดี๋ยวพี่เอาหมูจุ่มไปเก็บดีกว่า
อุ้ยเอาน้องไปเก็บเลยเหรอ
หมูจุ่ม มานี่มา มานี่ มานี่
อืม
สงสารหมูจุ่มเนี่ย
อืม เอาไปเก็บที่ไหนอ่ะ
โอ้โหห้องน
ห้องน้ำ
โอ้
้ำ ใจร้ายอ่ะ
ใจร้าย อืม
เปิดนะคุณ ปล่อยผมไป
อืม ไม่รักเจ้าของละ อืม
อืมใจจะขาดแล้ว
อ๋อ
โอเคหรือเปล่าคะ
อืม
อุ้ย
เดี๋ยวก็เงียบ
แต่ดูหน้าเขาก็ไม่ค่อยดีมาก
ก็กลับไหมล่ะ ก็แพ้ขนสัตว์ก็แพ้ก็กลับไหม
บรรยากาศเงียบนี่คืออะไร
เงียบแล้วจริงๆด้วยค่ะ
เงียบก็คืองอนแล้ว
อุ้ย
พี่ซินคะ
ขอโทษนะวี
เออ
อืม
วันนี้วีกลับไปก่อนได้ไหมอะ
อืม
อืม
พี่เป็นห่วงหมูจุ่มอะ
อืม
แต่ หมูจุ่มก็เงียบไปแล้วอะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะ
เมื่อกี้พี่ดุเขาอะ พี่ไม่เคยดุเขาเลย
ไม่ ตีไอ้บ๊อบทุกวันนี้บ๊อบมันจะคิดอย่างนี้ไหม
มันคิดอย่างนี้แหละ
ขอโทษนะหมูจุ่ม วันหลังจะไม่พาใครมาอีกแล้ว
อื
อืม
มโอเค
ผู้หญิงคนนั้นกลับไปแล้วเหรอ
ไปข้างนอกกัน
ผมเสียใจนะ
พี่น้องน้องหมูจุ่ม
ฉันรักแกนะหมูจุ่ม
เฝ้าแอบมองสายตาของเธอคู่นั้น
เอ๊
ผมก็รักคุณ
อืม
มันนานแล้ว
อ๋อ งั้นดีกัน ดีกันนะ
ยังไม่มีวี่แววที่ตาคู่นั้น
อืม น่ารักอะ
อืม
จะมองฉัน
ละสายตาจากจาไม่ได้เลยเอาจริงๆ
มารู้ดีว่าใจเธอชอบแบบไหน
เออจริงๆนะ
มันก็ไม่อาจพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์
โอ้ย
เพราะว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน
ขอบคุณนะ
และนี่คือใจความสำคัญ
ที่อยู่เป็นเพื่อนกันอะ
ไม่อาจล้ำเส้นไปกว่านี้อีกแล้วไม่อยากจะเสียเธอไปด้วยคำพูดฉันคำไม่กี่คำอาจทำให้ใจเธอนั้นไม่เหมือนเดิมอีกจะลาคงไม่คงยอมเป็นแค่เพื่อนสนิทของเธอคงดีก็ไม่ได้เจอทั้งปีเพราะรู้ทั้งฉันพูดไป ว่าชอบเธอ ก็คงเป็นได้แค่เพื่อน
อืม หมูจุ่ม หมูจุ่มก็คือแมวดีๆนี่เอง
เราไม่เคยชอบแมวตัวไหนนอกจากหมูจุ่ม ตั้งแต่ดูมาเนี่ยตั้งแต่อยู่กับแมวมาเนี่ย
นี่ไม่รักสัตว์ตัวไหนเลยนะ
แล้วแรกเกลียดแมวนะตอนนี้รักแมวเฉย
เออ รักหมูจุ่มเฉยเนี่ย
รักหมูจุ่มไม่ใช่แมวรักหมู
อ๋อโอเค
เออ
จุ่ม
เฝ้าแอบมองสายตาของเธอคู่
ต้องหมูจุ่มเท่านั้น
จบแล้วเหรอ
นั้น
ทำไมเร็วจังเลยบอก15 นาที
สั้นอ่ะ
เออ
สั้นเกินอ่ะ
ยังไม่มีวี่แววที่ตา
หนังอะ10 นาทีMV เออ
โอเคไหนบอก15 นาทีอยู่แล้วยังไง จบแล้วทุกคน
คิดถึง
คิดถึงจาเฟิร์สเนาะ อยากให้มีซีรีส์ใหม่เร็วๆจังเลย
อืม
เป็นไงบ้างคะมีความสุขไหมคะวันนี้
มีความสุขมากค่ะถ้าไม่ดูจะเสียใจ
จริง
รู้สึกว่าแบบ มีความสุขมันละมุนไปหมดแล้ว
ละมุนละไมค่ะ
อบอุ่นเนาะพอไมโครเวฟ
อบอุ่น จริง
พอไมโครเวฟ <laughs> จ้าคืออบอุ่นมาก ตัวจริงก็คือแกล้งๆขี้เล่น
น่ารักเออตัวจริงจะขี้แกล้ง
เออมีตอนแรกๆอะฉันน่ะหลุดขำ หน้าลอยมาเอาเอา
ปรับหมดไม่ทันเหรอ
เราติดที่จาแกล้งอะเนาะจาชอบแกล้งเฟิร์สอะเราติดตรงนั้นอะหลังจากที่เราดูแบบเบื้องหลังของเขาเยอะไง
ใช่ เออ
โอเคก็คงจะประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าอย่างนั้นพวกเราไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามพวกเรา
บ๊ายบายสวัสดีหรือบ๊ายบาย
จะทำอะไรกัน
ไม่มีความพร้อมกันแต่ใดๆ